I guess I'm losing it.
Baseline gonna make.
กับสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตีน้อย 888นั่นเพื่อนนะ และที่อยู่ต่อหน้านี้ก็คือเกมคาวบอยของค่าย PG กันนั่นเองนั่นเพื่อนนะเริ่มแรกก็ไม่ต้องดูตารางรายจ่ายนะครับผมไม่ดูได้ไงนะฮะตารางรายจ่ายก็จะมีตัว Y นะครับผมแล้วก็ตัวต่างๆนะฮะมี scatter 3 ตัวเข้า feature spin ประมาณ 8 รอบนะน่าจะใช่นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม combo ยังไงก็ได้นะครับ มาเริ่มแรกขอไปที่ bet 10นั้นเพื่อนนะสัก10รอบเลยละกันนั้นเพื่อน มา วัดดวงกันไปเลยนะฮะถ้าสัก3ไม้แรกมาเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าดีละสวยครับผมสวยดีโอ้โหตัว A ครับผมคูณ2ไปฮะแล้วยังไงครับผมคูณ4ทำงานคูณ8มาแล้วเรียบร้อยผมโอ้โห 1,900ครับโอ้โหช็อตนี้หวานเจี๊ยบ โอ้ยสวยสุดๆเลยครับน้องๆ 1,970ครับผมเริ่มแรกไม่ใช่เริ่มแรกเดี๋ยวต่อไปขอปรับ bet นะเพื่อนนะโอ้โหล้วนๆนะเพื่อนขอโทษทีนะครับผม ขอตะลึงตะลึงนะครับผมไปที่ฮะ bet 100ครับผม10รอบเหมือนเดิมครับ แต่ตามนี้ไม่ต้องห่วงนะเราได้มา 2,000 แล้วนะเพื่อนนะ ฮะสวยๆดีครับผมขอ A สวยดีครับผมกันมากันมาและเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วช็อตต่อไปช็อตต่อไปแล้วโอ้โห หวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีครับผม นึกว่าแต่จะไม่มาครับผมมาเต็มกลืดกลืดกลืดเลยครับผมโอ้โหสวยงามผม 25,000ครับลูกพี่ มาได้ไงอนาถอะไรขนาดอันนี้ไม่เข้าฟรีนะ ถ้าเข้าฟรีนะบอกเลยว่ารู้เรื่องครับผมโอ้โหได้กันอีกแล้วครับผมมาสวยครับผมคูณ4ไปแล้วคูณ8ตัว J มาโอ้โหทำงานครับผมยังไงฮะได้อีกแล้วครับผม 3,200 เน้นๆครับโอ้โห หวานเจี๊ยบอีกหนึ่งเทครับผมน่าจะรางวัล mega นะครับผมเมื่อกี้ใน super mega win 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 กันเลยทีเดียวนะเพื่อนนะ มาครับผมขอซื้อฟรีนะที่ bet 100นะแต่ว่า ผมขอปรับไปที่200 200ซื้อไม่ได้นั้นเพื่อนนะน่าจะเหลือ bet 100นั่นแหละครับผมที่ 7,500นั้นเพื่อน150ก็ยังซื้อไม่ได้นะฮะ test มาให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าซื้อฟรีกับ ข้างนอกเนี่ยอันนี้มันจะแตกนะเพื่อนนะครับผมไปครับผมเริ่มที่10รอบหมุนฟรีนะครับเพื่อนครับ เริ่มต้นที่คูณ8นะเมื่อกี้คูณ8ยัง 25K นะครับผมถ้าแบบ เมื่อกี้เริ่มต้นที่คูณ2ยัง 25K แต่ถ้าเริ่มต้นที่คูณ8แต่เท่าไหร่ดูนะสวยๆอู้ไอแถว4ไม่น่าลุ้นเลย นะครับผม ขอตึงๆขอตึงๆบอกเลยว่าคูณเยอะที่สุดนะในค่าย PG ปะใช่น่าจะใช่นะ คูณเร็วรวดเร็วสุดอะตัวเนี้ย เฮ้ย สวยครับผมตัว K combo มาแบบนี้ แต่เสียอย่างเดียวเลยตัวคูณเขาเริ่มใหม่นะเพื่อนนะตัว A สวยงามครับผมอย่างนั้นแหละแล้วตัว Q มาไหมตัว Q ไม่มาครับผมโอ้โห 7,500 ครับผม เกลือนะฮะ อยากลองอีกสักรอบนะแต่ขอไปที่สัก bet 500ดีปะ bet 500เลยแล้วกันนะ นั่นเพื่อน ถ้า bet 500ซื้อฟรีได้ผมก็จะเอาซื้อฟรีนะครับผมมาครับผมสวยฮะตัวคูณ2ทำงานครับผมได้ยังไง มาซะด้วยมาซะด้วย 80K ครับผมโอ้ยหวานจี๊บไปอีกหนึ่งทีครับผม 81,000 ครับผม โอ้มาได้อย่างไรซื้อฟรีไม่มีผลนะเมื่อกี้นี้ โอ้ถึงฟรีจะขาดทุนบอกเลยแต่ว่าข้างนอกเราได้กำไรนี้ สวยๆสวยๆแค่ช็อตเดียวช็อตเดียวพอช็อตเดียวพอสวยๆครับผมอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละสวยๆโอ้โหระบายจะสองหมวกมาแบบนี้เต็มเบลครับผมไปที่ 18,000ครับผมยัง combo ต่อฮะไปที่ 1,600ครับผมยัง combo ต่อฮะคูณ16มาแล้วครับผมแล้วยังไงครับตัว A คูณ64เรียบร้อยครับผมไป 73,000ครับผม combo ต่อไหมเรียบร้อยครับผมไป 64,000ครับผมโอ้โห ไม่ combo ตะวันจี๊บอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหโคตรสวย 80,000 กว่าไม่ใช่ 80,000 อันนี้น่าจะเท่าไหร่เนี่ยผมก็มองตามไม่ทันนะเพื่อนนะอึ้งแต่ตัวคูณอยู่ตอนนี้128อะคิดดู 163,800เน้นๆครับผมโอ้โหสุดยอดนะ ก็โอเคนะเพื่อนนะเราก็บวกมาที่ประมาณ 270,000 นะเพื่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีจ้าและอย่าลืม MJM 689นะครับผม